และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Japan Stigmatized Property ในตอนที่สองนะครับนะ กับด่านที่ชื่อว่านาราทรีชายนะครับ หรือว่าศาลเจ้านาราที สิ่งที่ผมชอบนะครับเกมนี้ก็คือสถานที่จริงที่ผมบอกไป เหมือนเอากล้องไปตั้งที่จริง แต่อย่างที่ว่าครับสิ่งที่ผมรู้สึกยังอยากให้มีคือไหนๆที่จะจริงแล้วครับ บอกพื้นหลังมาหน่อยก็ได้ ไม่เอาแค่สองบรรทัดนะครับว่าศาลเจ้าร้างไม่มีใครอยู่จากปี สองพันหก ถ้าเกิดยิ่งเล่นไปค่อยๆแคะนะครับว่าที่นี่เหตุผลอะไรมันถึงร้าง มันมีที่มาว่ายังไง สิ่งที่เห็นในด่านคืออะไร อย่างด่านที่แล้วเนี่ยมีเส้นผมดำๆขยุกอยู่ตามพื้นมีผีฮานาโกะขึ้นมาจากบ่อ ถ้ามีพื้นหลังสักนิดว่า อ๋อ มันคืออะไร ภูมิหลังคือในบ้านหลังนี้มีเด็กพลัดตกลงไปในบ่อใช่ไหม หรือว่าครอบครัวเกิดการผิดใจแทงกันอย่างเงี้ยจะได้แบบพออินนะครับ อันนี้คือแบบมันกลายเป็นผีแรนดอมอะครับ มันเลยค่อนข้างจะแบบสถานที่อุตส่าห์มาสักเกินครึ่งแล้วครับ ทำธีมแบบเข้มๆหน่อยก็จะดี ก็อัพรอบบ่นๆนะครับ แต่เกมก็ถือว่าชอบนะครับนะ มาลองดูครับว่าศาลเจ้าที่ไปเจอเนี่ยจะเป็นอย่างไร ผมจะเล่น normal ก่อนนะครับ นำร่องเพื่อเก็บภาพรวมโดยรอบ แล้วเราค่อยมาเล่นกันเข้มๆนะครับ อีกทีใน Special Play ตามมันนะครับ ลองดูว่าจะเป็นยังไงครับ Start the work ถึงพนักงานทุกท่านกูรู้อยู่แล้ว อันนี้คือทางเข้าศาลเจ้านะครับ ก็สีเขียวซ้าย สีเขียวขวา ทางขึ้นบันไดใบไม้สองก้าน พร้อมกับภาษาที่เขียนในภาษาที่อ่านไม่ออก ทางเข้าศาลเจ้านะครับ จะเป็นสิงโตสองตัวหันหน้าเข้าหากันตรงนี้ ประตูจะถูกปิดไว้มีไม้ตอก แล้วอันนี้จะแง้มแง้มมันจะปิดสนิท ปิดปิดเป็นแบบนั้น มีไม้ยื่นมาอันหนึ่ง ทางเข้า อุ๊ย อันนี้น่ากลัวเนี่ย อันนี้คือคอริดอร์นะครับ ก็คือทางเดินหลัก หน้าต่างทะลุทะลุทะลุ ไม้วางสองอัน ไม้เป็นรูพื้นโล่ง สุดทางมาเอ่ออันซ้ายเปิดอันขวาปิด ตรงนี้ก็เอ่ออันนี้จะเป็นเปิดโล่ง ไม้บัง มีสายไฟเสียบสักอย่าง หน้าต่างเปิด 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 ประตูเปิด ข้างบนฝ้าก็จะเป็นโคมไฟงงๆ อย่าเพิ่งจิ้มดีกว่า ตรงนี้เป็น precinct เหรอครับ ผมไม่รู้ precinct คืออะไรอ่ะ อาจจะเป็นโซนบูชามั้ง สวิตช์ไฟตรงนี้ ไม้ร่วงตรงนี้ ที่นี่น่ากลัวที่แรกเยอะเลยว่ามันดูร้างจริงอ่ะ ที่แรกมันดูไม่ร้างเท่าไหร่ ตรงนี้เป็นโซนระฆังนะครับ โซนไปตีระฆัง มีระฆังหนึ่งต้นไม้ ตรงนี้แม่งร้างจริงว่ะ ร้างแบบร้างจริงรู้สึกได้เลยครับ ไม่มีใครอยู่ ไม่รู้ว่าจะโฟกัสตรงไหนอ่ะ ต้นไม้หนึ่งก้านสองก้าน ไม้โดดขึ้นมาเป็นไม้สามง่าม ต้นไม้นู่นนี่นั่น แล้วก็ตรง shrine เหมือนจะเป็นโซนหิ้งบูชา โซนศาลน้อยๆ โอเค ไม้สองก้าน ตรงนี้เป็นแบบนี้ แล้วกลับมาตรงนี้ โอ orb มาครับ โอเค Ghost Orb ครับ เขาเรียกว่าก้อนพลังงานผีสิง แต่มันแยก Anomaly นะครับ แบบโหมดธรรมดากับโหมดเอ่อ Special Play ไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราค่อยๆเก็บกันไปแล้วกันนะครับนะ ดูว่าอะไรแปลกๆ เมื่อกี้ผมจำโดยรวมได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรจะโผล่มา ก่อนหน้านี้ตรงนี้ไม่ได้มีระแนงกั้นป่ะ มันเปิดโล่งไม่ใช่เหรอก่อนหน้านี้ ใช่เฮ้ยผมตาดีว่ะทุกคนผมจำได้ เอาเป็นว่า โอ้มันมี sorry ครับทุกคนมีหน้ากากเหม็นๆมานอนอยู่ตรงนี้นะครับ หน้ากากน่ารัก โอเค ได้อยู่ แล้วก็ยังไม่เจออะไร เท่าไหร่ step เดิมนะครับ เลื่อนแล้วก็กดดูแบบ Night Vision เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะมีแบบที่เกิดแค่ประเภทใดประเภทหนึ่งด้วย กับเกิดแบบสองประเภทพร้อมๆกัน ซึ่งก็ มันมันมีต้นนี้มีแต่ตอเหรอ ไม่ใช่ก่อนนั้นมีต้นเหรอไม่เป็นไรครับ จิ้มทิ้งจิ้มขว้างได้เลยครับ เพราะว่าห้าตา กดผิดได้ห้าครั้งครับทุกคน สบาย สิงโตหันขวา สิงโตหันซ้าย โอเค ประตูก็ไม่ได้มีอะไร โอ้ย มันมีเด็กคนหนึ่งโผล่หน้าออกมา เห็นเฉพาะมุมนี้ น่ากลัวฝุดๆ จิ้มเข้าไปที่ใบหน้า ไอ้หนูจะหลอกพี่ก็ออกมาซะดีๆ แล้วก็ไม่ออก ให้ตายนะ เริ่มหาไม่เจอแล้วแย่แล้ว เริ่มหาไม่เจอแล้ว เริ่ม แยกไม่ออก ทำภาพอะครับ มันเป็นเหตุการณ์จริงอะที่มันเอามารูปอะเห็นใบไม้ขยับนิดนึง เห็นอะไรนิดนึง ผมมันจะน่ากลัวขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่มันน่าจะทำยากครับ ว่าแบบจะทำตัวอะไรแปะครับ ถ้าเป็นขยับอะครับ มันจะลอยโคตรๆเลย แต่อันนี้ก็ดีครับ อุ้ย ใครมา ใครมาอีกแล้วอะ หยุดนะ อย่าทำเสียงแบบนั้น โอ้เงา เงาประหลาด อย่าทำเสียงแบบนั้นในที่แห่งนี้ ที่นี่มันศาลเจ้าเก่า ศาลเจ้าร้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะอยู่ อย่ามาตับตับแถวนี้ ไม่ดี พระองค์ทรงมองอยู่ โอเค จะตีสามนะครับเนี่ย เว้ย เสียงใครสวดเหรอ เสียงเหมือนคนแบบ เออเออเออ หยุดนะ <laughs> อย่าทำแบบนั้น หยุดสักที มันจะไปในเวนะ มันจะไม่ดีเอานะ โอ้ ด่านนี้มีแต่เงา เงาผี เนี่ย ผีเงาโผล่มาเต็มไปหมดครับทุกคน เจ้าของเสียงปะ มันจะแบบไม่ไหวแล้ว อย่างนั้นเหรอ ไม่น่าดีนะ ถ้าด่านนี้มีแต่ผีเงาอ่ะ เนี่ยครับ แล้วด้วยความที่เราก็อยากให้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสถานที่แห่งนั้นนะครับ สถานที่จริง ปูเรื่องเรื่องราวมาสักนิดนึงก็ดีนะครับ ว่าที่แห่งนี้มันเกิดจากนักบวชคนหนึ่งที่ทำผิดศีล ด้วยการอะไรดีอะจะผิดศีลเรื่องอะไรได้บ้างอะขโมยเงินวัดเหรอ ก็มันก็ดูจะเป็นเรื่องจริงอยู่นะ แต่หมายถึงแบบว่า อ่า มันต้องเป็นอะไรที่มันดูน่ากลัวกว่านั้นอะเช่นว่าอาจจะคุกเค้านาลีแล้วแบบผิดศีลโดนลงโทษด้วยความโกรธเศร้าเสียใจก็เลยเว้ยตกใจแมว กูกำลังแต่งเรื่องอยู่เลยกำลังแต่งเรื่องว่าที่แห่งนี้ต้องมีเรื่องราวน่ากลัว นักบวชผิดศีลแมวแม่งโผล่มาตาเรืองแสง ให้ตายขนาดน้องไปอนามารีใช่ไหมไป ไปไกลน้องมีตังค์อย่าเพิ่งมายุ่งแถวนี้ ถึงไหนแล้วนะ นักบวชผิดศีลใช่ไหมเออก็เลยด้วยความรับแรงกดดันจากชาวบ้านไม่ไหวก็เลยแบบอาจจะแขวนคอตายอย่างเงี้ยแล้วก็เลยทำให้แบบชาวบ้านกลัวศาลเจ้าก็เลยทิ้งร้างแห่งนั้นไปสินะเออมีเรื่องราวอย่างนั้นนะก็ค่อยแบบรู้สึกว่าสอดคล้องหน่อย อันนี้ก็แบบไม่มีแล้วมีแมวมาตัดหน้ากล้องด้วยสยองสุด เอาจริงๆอ่ะ ผมเปิดมาผมก็มีเจ้าเนี่ยสามสี่ชิ้นอยู่มาตลอดอ่ะเป็นไปได้ป่ะที่หนึ่งในสามสี่ชิ้นพวกเนี้ยมันจะเป็นของต้องห้ามอ่ะเพราะวะผมมองไอ้ชิ้นนี้พักหนึ่งอะนะ ไม่ใช่หรือไอ้นี้ ใช่ไหม มันอยู่มาตั้งแต่เปิดด่านไม่ใช่ แล้วมันคืออะไรวะในตรงนี้ก็ไม่เคยเกิดเลยเลยนะครับ ว้าย ต้องรีบแจ้งเข้าไปอู้แจ้งช้าด้วยแจ้งช้าด้วย เยอะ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  ความน่ากลัวเริ่มขึ้นแล้วให้ตายเถอะนะเล่นมาถึงสองตาถึงสองด่านถึงจะรู้ว่าความน่ากลัวอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมันมีละ ผีสาวชุดดำผมดำ หน้าตาแบบน่ากลัว อืม เฮ้ยตุ๊กตาผีเด็ก อย่างนั้นเหรอครับโอเคได้อยู่ ตามมาเลยครับตีสี่ครึ่งละ เฮ้ยผมเจอความน่ากลัวหนึ่งความน่ากลัวว่ะ ต่อไปผ่านกล้องนี้ก็จะสยองทุกครั้งครับ ว่ามันจะเจอกับ ผีเจ๊เขาโผล่มาไอ้นี่หรือเปล่าแล้ว report อย่างช้าเลยนะตอนจังหวะโดนอ่ะ เอาละย่ามใจอย่างนั้นปะเพราะทรงเหมือนแบบว่า ไม่น่ามีเลยเอากูลงแล้วจังหวะนี้ ไอ้นี่มันขยับปะ น่าจะไม่นะ อันนี้ก็ไม่ขยับนะ ฮะ ฮะ ฮะเมื่อกี้กูจิ้ม มันทำไมอ่ะ มันเรืองแสงเหรอเมื่อกี้ผมจิ้มอะไรไปผมจิ้มอันนี้ไปแล้วมันมันได้อ่ะ ฮะเมื่อกี้กูแก้อะไรไปวะ งง งง กูแก้อะไรไปเมื่อกี้ ไม่รู้แต่กอดอกแล้วกัน แย่ละ โหมดธรรมดามันเอาพี่ไม่ลงพี่มันเป็นผู้เล่นระดับมือโปรที่ผ่านเกมหา Anomaly อย่างโชคโชนเล่นไปสิบเกมไปมั้งในช่องเนี่ยให้ตายเถอะนะแต่ผมงงทุกครั้งนะครับว่าเงินที่มันให้เนี่ย เอาไปทำอะไรได้ มันไม่ได้บอกนะครับว่าเงินร้อยเนี่ยเอาไปเพื่อแบบซื้อ skill หรือว่าซื้ออะไรหรือเปล่าหรือใช้ปลดล็อกด่านอาจจะใช่ไม่แน่ใจแต่ก็โอเคผ่านไปครับชิวๆเลย ของจริงมาอยู่ตรงนี้มากกว่าครับ Special Play โหมดจ่ายหนักเป็นพิเศษผมว่าอันนี้ของจริง เมื่อกี้กูแก้อะไรไปวะจิ้มที่เพดาน อ๋อ มันเป็นหน้าคน <laughs> หน้าผีโจ๊กเกอร์ ลอยดำๆเหลืองๆอยู่บนเพดานผมไม่เห็นเลยนะเมื่อกี้นี่สายตาผมเห็นแค่ว่าเอ๊ะไอหลอดไฟมันย้ายที่หรือเปล่าแค่นั้นเองเหรอแมวไปอนามารีนี่ผีชุดดำตรงนี้หน้าตาน่ากลัว เฮ้ย Special Play ครับทุกคนไปกันไวๆครับ Special Play ครับทุกคนของจริงเริ่มขึ้นแล้วครับ รอบนี้ผม ไม่ใช่แค่ตาเหยียดเล่นๆ ทุกคนเรามา ค่อยๆมองไปด้วยกัน อย่าคิดว่าผมติดเล่นติดหา ผมเอาจริงขึ้นมา โอ้โย่มาเต็มเชลฟ์กันเลยจ้ะ แจ้งครับ น้องๆหนูๆเขาเรียกว่าตุ๊กตาเสียกบาลปะมันเป็นตุ๊กตาผีญี่ปุ่นที่เขาบอกว่าผมจะยาวขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ไม่รู้เหตุและผลว่ายาวขึ้นได้ยังไงครับ มันอาจจะเป็นแบบพลาสติกปะ พอเก็บไว้ไม่ค่อยดีเดี๋ยวโดนความร้อนพลาสติกมันหดตัวว่าผมมันเลยยาวขึ้นอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะครับ มีใครรู้ไหมครับ แบบ fact ไหม fun fact อะ ความรู้สนุกสนานเหตุไฉนตุ๊กตาญี่ปุ่นถึงผมยาวขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งผมว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นเรื่องราวแบบสยองขวัญอาถรรพ์น่ะมันก็น่าคิดตาม แต่เราต้องอย่าลืมที่จะคิดถึงวิทยาศาสตร์ในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะครับว่าเว้ย มันเกิดจากอะไร เกิดจากแบบว่าพลาสติกมันหดตัว แต่ย้อนกลับไปคนบอกว่าพี่ตุ๊กตาพวกนั้นทำจากไม้นะพี่ นั่นสิ ไม้มันหดตัว ไม้บ้านใครหดตัวได้ ไม่แน่ พยายามดึงกลับเข้ามานะครับ ไม่งั้นสักพักนี่จะเริ่มโม้แล้ว <laughs> จะเริ่มแล้ว คุยเรื่องนี้มันจะไปได้เรื่อยๆมันเรียกว่า naughty fact นะครับ ไม่ใช่เรื่องโม้ครับมันคือข้อเท็จจริง เฮ้ย ตกใจผีหลอก เอ่อ มาแปะตรงนี้เลยอ่ะ โอเค อืม สงสัยคงจะได้ยินที่เราโม้เมื่อกี้นี้แบบอยากรู้จริงหรือเปล่า ขอเข้ามาดูใกล้ๆสิ อย่าเข้ามานะฮะ เดี๋ยวฟาดเลย อืม น่าประทับใจ มันมาได้ยังไงวะ มัน มันจะค่อยๆมูฟไปเรื่อยจนหายไปเหรอครับ หรือว่ามันคือยังไง หรือนี่คือโอ้ตกใจน้องโผล่มาอีกแล้วครับ โผล่มาให้เราตกใจเล่นๆ ไม่เป็นไรครับ อันนี้อนามารีแจกแต้ม สวัสดีน้องมีตังค์ไปไปเล่นที่อื่นไป <laughs> แล้วพอกูโฟกัสกูก็ไม่มีเรื่องให้พูด แล้วพอกูมีเรื่องให้พูดก็มีเรื่องให้โฟกัส แดงๆขึ้นมาว่าห้ามเข้า เขตป้องกันพี่น็อตอย่างนั้นเหรอ <laughs> เขตแดนป้องกันพี่น็อต ไปเรื่อยอ่ะ อูอีอีอีอูอีอาอาอาอีอาอีโออีอา โผล่มาตรงนั้นแล้วครับ เรียบร้อยเลย กูไปหาแมวอูอีอาต่อดีกว่า <laughs> โอ้โอ ผีอะไรไม่รู้มาอยู่ตรงนี้ ผีขอบจอ จิ้มเลย เฮ้ย อะไรบ้างดัง มันตับตับอีกแล้ว เรียบร้อย โอเค เฮ้ยเงา เงาดำซะ <laughs> เงาพี่ดำ โผล่มาอีกแล้ว อืม อยู่ไหนนะ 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 เนี่ยนะผีแม่งโผล่มาที่เพดานอีกแล้ว ตลอดไปแล้วกูก็จะมองเว้ยเว้ยแย่แย่ละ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  แย่ละตุ๊กตาผมยาวเยอะไปหน่อยตรงไหนอะ What อะไรอะ อันไหนอะ แย่ละเห็นไหม อันไหนอะ งานหยาบละ ไอ้ตรงนี้มันมันเคยมีพุ่มหญ้านี่ป่ะ ใช่เหรอ อ่ะกูจิ้มอะไรไปอ่ะกูจิ้มอะไรไปมันก็หญ้าหญ้าพุ่มเดิมนะ เฮ้ หญ้าพุ่มเดิมเพิ่มเติมคือเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรเลยหรือว่าภาษาป้ายหรือป่ะจิ้มจิ้มไปก่อนจิ้มจิ้มไปก่อนผิดถูกไม่รู้จิ้มไปก่อนวิตีสี่ละตีสี่ละทุกเอ๊ะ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 ผีผี ผีมาเกาะอยู่ตรงนี้ แย่แล้วครับทุกคนเอ้ยมันเอาผมไม่ลงแล้วครับทุกคนแย่แล้วผมแก้ได้สามสี่อันติดๆแบบนี้มันคงจะไม่สามารถที่จะจัดการผมได้ทันละ แล้วเวลานอตตี้ปล่อยมือหรือยังนะปล่อยมือตอนนี้เลยไหมอ่ะหรือเดี๋ยวมันจะกัดฟันเกินไป เอาแบบจังหวะสักแบบสามสิบนาทีไหมแล้วค่อยปล่อยอย่างนั้นอ่ะ เอาให้พวกคุณแบบกำหมัดแน่นอ่ะ <laughs> โอ้ดำๆ โอเค เว้ยเสียง ใครต้องมาเออ อยู่เสียงมันลอยจากซ้ายไปขวาแล้วก็ขวาไปซ้ายแล้วก็ซ้ายไปขวาอีกรอบหนึ่งพี่ว่าพี่ทำได้คนเดียวเหรอ ไม่ตั้งใจเล่นก่อน ให้ตายฮะนะไม่มันเป็นโมโนไงทำซ้ายขวาไม่ได้แย่ชะมัด เออถ้าตั้งเป็นสเตอริโอตอนนี้คุณแม่งผมอยู่ที่หูซ้ายและหูขวาของคุณในจังหวะที่ไม่เท่ากันได้ แย่แล้วครับทุกคนขี้โม้นานเกินไปเอ๊แล้วมันตรงไหนอ่ะ แย่แล้วทุกคนหาไม่เจอมองไม่เห็นชิบหายละ ก่อนนี้ต้นไม้ต้นนี้มีป่ะ ก่อนนี้ต้นไม้มันน่าจะมีแค่ไม่กี่ต้นนะเธอมีต้นนี้งอกมาป่ะปกติต้นนี้ไม่มีนะ นั่นไงว่าแล้วต้นไม้แม่งงอกเพิ่มเข้ามากูว่าละ เย้ยกูเพิ่งแก้ได้กูเพิ่งแก้ได้กูเพิ่งแก้ได้ อะไรอ่ะ งานไวงานไวรถงานไวงานไวงานไว แย่แล้วครับเว้ยตุ๊กตาเด็กตุ๊กตาเด็กใจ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 เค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 ทันอยู่มีเวลาแค่ประมาณ โอเคมีเวลาแค่ประมาณสิบวิเท่านั้นสิบวิเท่านั้นที่มันจะฆ่าผมไม่ทันแต่จังหวะนี้มันฆ่าผมไม่ทันละเพราะว่าผมจะเป็นผู้ชนะ ผู้ชนะที่ ที่ หาไม่เจอชิบหายละเอ่อแต่แค่ห้านาทีเท่านั้นถ้าแกจะฆ่าฉันแกฆ่าฉันไม่ทันละ แล้วฉันหามากกว่านี้ฉันก็หาไม่เจอแล้วด้วย เพราะฉะนั้นผู้ชนะเขาทำยังไงทุกคนผู้ชนะเขาทำยังไง ผู้ชนะเขาปล่อยเมาส์ไงล่ะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อืม เฮ้อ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  ก็ไม่เท่าไหร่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 ไม่วะ โอ้ ไม่ได้ยากขนาดนั้นไม่ได้ยากขนาดนั้นเรียบร้อยน็อตตี้ตายเหยียนชื่อนี้ไม่ได้มีที่มาพูดไปจะหาว่าขี้โม้ผมผ่านสีแดงสองอันนะฮะถึงคนจะบอกแม่พี่เกือบตายแม่พี่ดิ้นขนาดนั้น คนเรานะครับดิ้นได้แสดงว่าเป็นผู้ที่รอดตายครับและเอามาเล่าเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรต่อไปคือเลียวกังนะครับเป็นโรงแรมน้ำพุร้อนร้างส่วนด่านสุดท้าย Unreleased Property คงต้องเล่นสามด่านก่อนมันจะได้ ก็ถือว่าดูดีเอาเป็นว่าเจอกันต่อในด่านต่อไปนะครับ กิฟูเอ็นเลียวกันดูจบแล้วชอบกันฝากกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างครับรอลงไปอ่านและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป มารอดูครับว่าด่านต่อไปจะรอดหรือร่วงและเจอกันเจอกันสวัสดี